ลงเร็วกว่าบิตคอยน์ก็ราคาการ์ดจอนี่แหละครับ ตอนนี้ในจีนนะครับ 3090 Ti ตัวท็อปราคาเหลืออยู่ที่ประมาณ 50,000 เท่านั้นเอง หลังจากที่ตลาดคริปโตซบเซานะครับ ตอนนี้อย่างวันนี้ล่าสุดนะครับ ถ้าดูใน Binance เนี่ยนะครับ Bitcoin BTC ก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 ดอลลาร์นะฮะ 20,000 ถ้วนๆเลย 20,080 20,077 นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงตกต่ำของคริปโตนะฮะ ช่วงนี้กระแสคนขุดก็ไม่แย่งซื้อการ์ดคนเอาไปใช้งานคอมพิวเตอร์ไปเล่นเกมแล้วนะครับ พอของมันเหลือ supply มันมากนะครับ demand ก็เริ่มราคาปรับลงนะครับ สิ่งที่ราคาลงตอนนี้ก็ถือว่าลงมาเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ในสหรัฐอเมริกานะครับ คือมันจะมีราคาที่เรียกว่าราคา MSRP นะครับ Manufacturer Suggested Retail Price นะครับ MSRP ตัวนี้ ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ราคาการ์ดจอแทบทุกรุ่นต่ำกว่า MSRP หมดแล้วนะครับ แล้วในจีนก็ต่ำลงด้วยเช่นกันนะครับ ทั้ง NVIDIA แล้วก็ AMD นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตอนนี้อย่างในจีนนะครับ รุ่นท็อปสุดของ NVIDIA ก็คือ RTX 3090 Ti ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 9,499 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 50,000 บาท ต่ำกว่าราคา MSRP ที่เขาตั้งไว้ถึง 38% ในขณะที่รุ่นท็อปนะครับของ AMD อย่าง RX 9650 XT 7,859 หยวน ต่ำกว่าราคาตั้งไม่มากแค่ 6.4% เท่านั้นนะฮะ แต่รุ่นรองลงมาเนี่ยอย่าง RX 6900 XT เนี่ยตัวนี้ 4,999 หยวนเอง ต่ำกว่าราคาที่ตั้งไว้ 37.5% เลย โอ้โห นะฮะ ผลที่เกิดขึ้นก็คือตลาดคริปโตตกอย่างแน่นอนนะคือปริมาณความต้องการของการ์ดจอมันตกนะครับ อย่างในบ้านเราล่าสุดผมไปเช็คใน Commart นะฮะในงาน Commart เข้าไปดูในบูธของ JB นะครับ 3070 ก็อยู่ที่ประมาณ 23,000 24,000 แล้วแต่รุ่นนะครับ ถ้าเป็น 3080 ก็อยู่ที่ประมาณ 30,000 ต้นๆ 31,000 32,000 นะครับ แล้วไปดูในกลุ่ม Facebook ที่เขาซื้อขายกันส่วนใหญ่จะเป็นการ์ดจอหิ้วนะครับ การ์ดจอหิ้วเนี่ย 3080 ลงมาได้ถึง 28,000 เลยนะ แต่ 28,000 เนี่ยเปิดแป๊บเดียวมีคนเอานะครับ แล้วก็จะหมดอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นถามว่าราคา 3080 ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ตีเป็น 30,000 ขึ้นนะครับ ก็ถือว่ามันถูกกว่าเมื่อก่อนตอนที่คริปโตขุดกันระเบิดระเบ้อถูกกว่าเดิมเยอะ ตอนนั้นผมจำได้ 3080 เฉยๆเนี่ยนะฮะไม่มี TI ตอนนั้นราคาประมาณ 60,000 70,000 นะครับยิ่งตัว TI นี่ล่อไป 80,000 90,000 3090 นี่คือทะลุแสนไปเลยนะครับก็ถือว่าราคาลงมาเยอะแล้วนะครับอาจจะมีบางคนบ่นว่าโอ้โหตอนนี้ตามหน้าร้านยังใช้คำว่าพี่รับมาแพงอยู่เลย <laughs> นะฮะก็เป็นธรรมดานะคือ อธิบายให้ฟังนะแล้วไม่ต้องมาโกรธผมเพราะผมไม่ได้เข้าข้างคนขายอยู่แล้วผมไม่มีส่วนได้เสียเลยเขาขายแพงเขาขายถูกคุณซื้อแพงคุณซื้อถูก ผมไม่ได้หาอะไรเลย <laughs> แต่อยากจะพูดให้ฟัง ถ้าคุณเป็นคนขายคุณซื้อการ์ดจอสต็อกเก่าล็อตเก่ามาสมมติการ์ดละ 60,000 บาท พอราคาหน้าตลาดมันลงไป 30,000 บาทคุณจะขายล็อตเก่าที่ได้มา 60,000 บาทในราคา 30,000 เลยไหมไม่ หน้าร้านเขาก็ต้องใช้วิธีดึงราคาค่อยๆเฉลี่ยลงใช่ไหมฮะเอาของใหม่กับของเก่ามาถัวกันใช่ไหมฮะเนี่ยพูดไปเดี๋ยวก็โกรธผมอีกหาว่าผมไปเข้าข้างเขาผมจะเข้าข้างคนขายทำไมแต่นี่มันคือโลกแห่งความเป็นจริงไงคือรู้ว่าคนซื้ออยากได้ราคาถูกคุณเห็นเมืองนอกราคาเท่าไหร่คุณก็คิดว่าคุณจะต้องเหาะไปแบบซูเปอร์แมนแล้วไปซื้อกลับมาได้ในราคานั้นเหรอไม่ใช่ไงคนนำเข้านะฮะก็ต้องมาในรูปแบบหนึ่งอย่างคนที่เขานำเข้ามาขายเองเนี่ยที่ไม่ได้ผ่านตัวแทนจำหน่ายเนี่ยนะฮะอันนี้เขาก็มีความเสี่ยงของเขาแต่เขาได้มาถูกเขาก็บวกกำไรเล็กๆเพื่อที่จะขายได้เร็วใช่ไหมฮะเขาไม่ต้องแบกสต็อกเก่าเพราะเขามาทีไรก็ขายหมด อย่างเงี้ยเขาก็ขายถูกได้แล้วเขาไม่มี service เขาไม่มีประกันหลังการขาย คุณการ์ดจอมีปัญหาขึ้นมาคุณต้องส่งเคลมเมืองนอกด้วยตัวเองนะคุณต้องส่งพัสดุไปเองใช่ไหมฮะส่วนหน้าร้านเนี่ยเขาก็ต้องเคลียร์สต็อกเก่าเคลียร์เงินต้นทุนเก่าเขาก็ต้องดึงราคาเขาให้ลงแต่ว่าคุณซื้อหน้าร้านคุณก็สบายใจมีปัญหาก็ส่งเคลมร้านได้ส่งตัวแทนจำหน่ายได้เคลมการ์ดใหม่ได้ใช่ไหมครับมันต้องแลกกันด้วยตรงนี้มันไม่ใช่ว่าคุณจะ อยากได้ service ที่ดีคุณภาพ 100% ในราคาที่หนีภาษีสุดๆหรือไม่ได้ผ่านตัวแทนจำหน่ายอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะใจร่มๆนะแล้วสุดท้ายนะอย่างที่บอกคือ ใครจะซื้อราคาเท่าไหร่ใครที่คิดว่าแพงก็ยังไม่ต้องซื้อนะครับคนอยากจะใช้ถ้าคิดว่าต้องใช้จริงๆคุณก็ต้องซื้อราคาปัจจุบันมันคือปัจจุบัน ราคาที่คุณเคยเห็นในอดีตอ่ะคุณนั่ง time machine ย้อนกลับไปซื้อได้ไหมก็ไม่ได้ ถูกไหมฮะราคาที่ผ่านมามันแพงขึ้นตอนนี้มันถูกลงก็ถือว่ามันดีขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นอยากใช้ตอนไหนก็ซื้อตอนนั้นถ้าคิดว่ามันแพงก็ไม่ต้องซื้อแค่นั้นเอง
ล้ำหน้าโชว์